สวัสดีครับ Toys and Candy ของเด็กเล่นขนมเด็กกิน วันนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับผมก็ไปสรรหาของเล่นแปลกๆหุ่นแปลกๆ มารีวิวให้ชมแล้วนะครับผมเพราะว่าของ Knock Off นะครับก็จะไม่ค่อยมีใครรีวิวให้ชมนะครับผมครั้งก่อนก็ได้รีวิวหุ่น Transformer Box นะครับซึ่งสามารถแปลงร่างได้นะครับแล้วก็เล่นรวมร่างได้ ปรากฏว่า การรวมร่างเขานะครับจะต้องถอดมาเป็นชิ้นๆนะครับผมแล้วมาประกอบใหม่ มันทำให้ยุ่งยากนะครับผมนั้นของเล่นรวมร่างมันยากจริงๆครับพวกที่ว่าเป็นพวก bit พวก toy พวก เรียกว่าเป็นบล็อกนะครับผมมาตัวต่อนั่นเองนะครับผมก็เลยคาใจนะฮะอยากจะหาของเล่นรวมร่างมาเล่นให้ชมสักตัวหนึ่งอย่างเงี้ยสักแบบหนึ่งก็เลยนึกถึงตัวนี้นะครับหุ่นเก่าๆนะครับผมนะจริงๆแล้วก็อยากจะเอาตัวเล็กๆมารีวิวท่านได้ชมนะครับผมแต่ปรากฏว่านะครับโอ้โหเมื่อเช้าไปดูใน eBay นะครับเซอร์ไพรส์มากๆเลยครับผมแบบเซอร์ไพรส์แบบไหนยังไงนะครับเดี๋ยวมาชมกันครับผมนะฮะก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยนะครับผมแต่แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปของผมนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับผมมาดูกันเลยดีครับว่าอะไรมันถึงเซอร์ไพรส์นะครับผมตอนแรกนะครับผมก็ว่าจะรีวิวหุ่นตัวนี้นะครับเพราะว่าตัวมันเล็กๆนะครับผม ก็พอจะอนุโลมให้เป็นพวก bit toy ได้นะครับผมซึ่งก็จะแปลงร่างได้รวมร่างได้อย่างเงี้ยแล้วก็เล่นง่ายกว่าคือไม่ต้องถอดนะอาจจะถอดเป็นชิ้นๆชิ้นอย่างนี้นะครับผมแค่นี้เองนะครับผมลองวัดขนาดแพ็คนี้ให้ดูนะครับเล็กจริงๆนะครับผมตัวนี้นะครับอยู่ที่ประมาณสัก25 เซนครับผมนะฮะ25 เซนนะครับผมนะฮะความกว้างของแพ็คก็อยู่ที่ประมาณสัก17 เซนครึ่งนะแค่นี้เองครับผมนะอันนี้เป็นตัวเล็กที่สุดแล้วครับในบรรดาที่ว่าหุ่นรวมร่างในแพ็คนี้ครับก็คือเขาจะก๊อปปี้เลียนแบบมาจาก Transformer G1 นะครับผมนะก็ตัวนี้ชื่อว่า BRUTICUS นะ BRUTICUS นะครับก็จะเป็น 5 หุ่นยนต์นะครับ1 2 3 4 5 5 ตัวนะครับผมห้าง vehicle ก็คือพวกพาหนะนะฮะมารวมร่างกันได้นะครับผมนะแบบนี้นะครับผมไปดูด้านหลังแพ็คนะครับนี่ฮะก็จะแบบนี้เองนะครับ1 2 3 4 5นะครับผมด้านหน้าแพ็คนะครับแน่นอนครับก็เป็นของ จีนแน่นอนของ Knock Off นะครับตรงนี้เขียนว่าAd Hot Fighter นะครับผม Ad Hot Fighter รูปร่างก็จะเป็นแบบนี้เองนะครับก็ที่มีโลโก้แปลกๆเหมือนพวก Autobot นะครับหรือ Decepticon นะฮะมีโลโก้เป็นสติ๊กเกอร์ติดอยู่หน้าแพ็คก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็มีหุ่น5ตัว5แบบนะครับผมตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับมีพวกเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์กระสวยอวกาศแล้วก็รถจี๊ปอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เป็นรถถังนะครับตรงกลางนี่ก็จะเป็นพวก รถที่ว่าต่อสู้อากาศยานนะครับด้านหลังแพ็คก็เป็นแบบนี้มีวิธีแปลงร่างให้1 2 3 4 ขั้นตอนก็จะกลายเป็นหุ่นนะครับผมเนี่ยจากเฮลิคอปเตอร์นะครับทุกตัวก็จะแปลง4ขั้นตอนเหมือนกันหมดนะครับผมอันนี้เป็นชื่อของแต่ละตัวนะครับแต่เนี้ยเขา คนจีนนะครับเขาคงตั้งเองนะจริงๆแล้วเขาไม่ได้ชื่อแบบนี้นะครับผมนะเดี๋ยวผมจะบอกว่าชื่อจริงแต่ละตัวเป็นแบบไหนเพราะว่าเดี๋ยวบางท่านไป search หาชื่อแบบนี้หาไม่เจอแล้วครับผมนะฮะ BRUTICUS นะครับผมรวมร่างเป็นตัวใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้เองก็จะมีมือมาให้นะครับมีเท้ามาให้นะครับพอรวมร่างเป็นตัวใหญ่ก็จะใช้5ตัวรวมแบบนี้นะครับผมนี่อันนี้เป็นแพ็คเล็กนะครับผม ที่ว่าเซอร์ไพรส์ก็คือแพ็คใหญ่ตัวนี้นะครับผมตอนแรกก็จะรีวิวตัวนี้เมื่อเช้าไป search หาใน eBay ครับปรากฏว่าตัวนี้นะครับผมตัวใหญ่นะครับใน eBay นะครับผมซึ่งหน้าแพ็คอะไรก็เหมือนกันหมดดูลักษณะตัวหุ่นนี่เหมือนกันหมดเพียงแต่ว่าเขาใหญ่กว่าฮะเดี๋ยวผมวัดขนาดแพ็คให้ดูนะครับผมนี่ขนาดแพ็คก็อยู่ที่ประมาณสัก35เซนนะครับผมนะฮะความกว้างของแพ็คก็อยู่ที่ประมาณสัก23เซนอย่างเงี้ยครับนะฮะอันนี้ใหญ่กว่านะครับเปรียบเทียบขนาดตัวดูได้เลยครับเห็นไหมฮะตัวใหญ่ตัวเล็กนะครับผมแต่ว่าเมื่อเช้านะครับตัวเล็กหาไม่เจอเจอตรงนี้ใน eBay นะครับราคาเขาอยู่ใน eBay นะครับลอง search ดูนะครับผม Transformer G1 BRUTICUS นะครับ Toy นะครับผมก็จะอยู่ที่ประมาณ 89.99 เหรียญสหรัฐนะครับ 89.99 ดอลลาร์นะครับเฉลี่ยเป็นเงินไทยนะครับตกอยู่ที่ประมาณ 2,834 บาท 24 สตางค์ตัวนี้นะครับ 2,000 กว่าบาทโอ้โหเซอร์ไพรส์ผมหมดเลยครับผมตกใจเลยครับเลยเดี๋ยวเอาตัวใหญ่มาแกะรีวิวให้ท่านชมดีกว่าครับโอ้ยราคา 2,000 กว่าบาทเลยนะครับผมใน eBay ตอนนี้เขาขายกันนะด้านหลังแพ็คนะครับเหมือนกันหมดทุกอย่างครับไม่มีอะไรแตกต่างกันเลยครับผมนะไม่มีอะไรแตกต่างกันเลยแต่แตกต่างตรงที่ว่าเป็นหุ่นตัวเล็กกับหุ่นตัวใหญ่กันนั่นเองนะครับอันนี้เป็นแพ็คเก่านะฮะอันนี้เป็นแพ็คใหม่นะของเรียกว่า Knock Off รุ่นใหม่ก็ได้นะครับเขาจะเป็นทำมาไม่รู้กี่รุ่นแล้วครับแต่รุ่นเก่าก็จะแปลงร่างได้ครบหมดก็คือการแปลงร่างของตัวเล็กการแปลงร่างรวมร่างของตัวใหญ่นะครับผมแปลงร่างได้สองร่างก็เป็นยานพาหนะแล้วก็เป็นหุ่นยนต์นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับเพราะว่าตัวเล็กนี่หาที่ไหนก็ไม่เจอแล้วครับผมว่าแกะตัวใหญ่ให้ดูดีกว่าครับราคา 2,000 กว่าบาทโอ้โหมันสุดยอดจริงๆเลยครับผมนะ 2,000 กว่าบาทจะเป็นยังไงนะครับใน eBay นะครับผมเป็นแบบไหนยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับผม นะฮะ ก็เป็นแบบนี้นะครับผม แพ็คก็ไม่มีแล้วนะครับเป็นแพ็คเปล่าๆนะครับผมเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวดูที่รวมร่างเนี่ยตรงนี้ก็ธรรมดาครับของเล่น knockoff บางทีเราดึงมาจากแพ็คมันแน่นจริงๆนะครับผมเขาอัดมันซะแน่นเลยนะฮะแล้วก็บางทีก็หลุดกันได้โอเคเป็นแบบนี้เองมีอาวุธตรงนี้2ชิ้นนะฮะก็ปกติแล้วไม่เห็นเสียบอยู่ตรงเนี้ยแต่ว่าพอเราแกะออกมาแล้วมันหลุดก็ไม่ได้มีตัวล็อกให้นะฮะอย่างนี้ก็หลุดโอเคไม่เป็นไรครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมนี่ BRUTICUS โอ้โหสวยเท่หล่อมากนะครับลองวัดความสูงให้ดูนะครับผม อยู่ที่ประมาณสักถ้าเกิดว่ารวมปืนตรงนี้ด้วยครับผมก็อยู่ที่ประมาณสัก20เซนแล้วกันนะครับผมเนี่ยอย่างเงี้ย เห็นไหมฮะ20เซนนะครับผมนะถ้ารวมว่าหัวนี่ก็อยู่ประมาณสัก18เซน อย่างเงี้ยครับโอเคครับผม ความกว้างจากซ้ายไปขวาอยู่ที่ประมาณสัก44เซนนะฮะแค่นี้เองนะครับนี่ BRUTICUS สวยงามมากครับผมสติ๊กเกอร์เป็นสติ๊กเกอร์แบบคลาสสิกรุ่นเก่านะครับผมนะฮะ ติดแบบนี้นะครับมีแต่ตรงเนี้ยแปะก็เพื่อนเป็นสกรีนแล้วอันนี้ก็เป็นสกรีนนะครับนี่ดูรอบๆตัวครับผมลายสกรีนลายพรางนี่สวยจริงๆเลยครับผมลายพรางนะครับ BRUTICUS หมุนหัวไม่ได้ครับหมุนหัวไม่ได้นะครับผมแขนนี่หมุนได้รอบนะครับโอเคครับ หมุนได้รอบทั้งสองข้างนะครับผม ขาตรงนี้ก็ขยับไม่ได้เพราะว่าตรงนี้ติดแกนนะครับผมนะฮะมีแต่ตรงเนี้ยขยับได้มั้งครับผมนี่เห็นไหมยืดหดได้แป๊บBRUTICUS เป็นแบบนี้เองนะครับดูด้านหลังครับผม ด้านหลังก็จะ เป็นแบบนี้ครับตรงนี้ปกติแล้วถ้าว่าเป็นของแท้นะครับเขาจะโยกขึ้นได้ครับแต่ตรงนี้ติดนะครับบินจะขึ้นลงเฉยๆนะฮะ นี่ก็เป็นแบบนี้นะครับผม ด้านหลังก็ ฮะหุ่นรวมร่างสไตล์แบบนี้นะครับผม หุ่นรวมร่างนะครับอันนี้เล่นง่ายกว่าพวกบิดนะครับเพราะว่าเขาแค่ถอดออกมาประกอบ5ชิ้นเองนะครับผมไม่ยากครับ BRUTICUS นะครับเนี่ยจัดท่าหน่อยด้วยโอ้แขนตรงนี้กางได้นะครับผมนี่กางมาแบบนี้ ปืนมือหมุนปุ๊บเนี่ยยิงได้นะครับผม แต่ว่าเอ็นไปข้างหลังไม่ได้นะครับผมหัวนี่หมุนไม่ได้ก็ส่วนใหญ่แล้วเขาจะเน้นตั้งโชว์เท่ๆเฉยๆฮะตั้งโชว์อย่างนี้ก็เท่แล้วครับผมเนี่ยอาวุธตรงนี้คงจะทุกทีตรงนี้ให้เป็นโล่นะครับแต่ว่าดูท่าทางแล้วเสียบไม่ได้นะครับเพราะว่าไอ้รูตรงเนี้ยมันกดไม่ลงนะครับผมนี่มันจะใหญ่ไปฮะต้องแก้มือใหม่นะครับตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ เนี่ยเสียบไม่ได้ครับผมนะเสียบไม่ได้ก็จะเป็นแบบนี้เองนะครับ BRUTICUS โอเคถ้าว่าท่านใดชอบหุ่นรวมร่างไปตั้งโชว์สวยๆสวยๆนะครับก็เอาตัวแบบนี้นะครับตรงนี้ลองยืดขาดูครับพอยืดแล้วมันน่าจะเท่กว่านะครับตัวมันจะได้ไม่ สูงขึ้นไม่อ้วนๆป้อมๆนะครับผม นี่ฮะยืดขาได้ปึ๊บฮะก็เนี่ยพอยืดมาแล้วก็เขาจะดูดีกว่าครับผม เห็นไหมหล่อกว่าเยอะเลยนะครับผมนี่ลองวัดส่วนสูงขึ้นมานิดนะครับผมก็จะสูงขึ้นมาอีกนิดนะครับอยู่ที่ประมาณสัก21 เซนนะครับผม เป็นแบบนี้เองนะครับ เนี่ยการเล่นเขาไม่ได้บอกวิธีให้เราเล่นนะครับเราก็เล่นตามความพอใจของเราไปนะครับผม แบบนี้นะครับผม ไม่มีอะไรครับก็มีแค่นี้เองนะครับผมเนี่ยวิธีการเล่นนะครับ ต่อไป เดี๋ยวมาลองแปลงร่างกันเล่นดีกว่านะครับผมลองแปลงร่างเล่นนะครับเพราะว่าเป็นหุ่น5ตัวเนี่ยรวมตัวใหญ่ละ นะมีใครรถจี๊ปนะครับผม แปลงร่างกันเลยครับไม่ยากครับผมนะ แปลงร่างออกมาก็คือว่าถอดแยกชิ้นนะฮะออกมาเลยครับเอาอันนี้ออกมาก่อนเลยง่ายดีครับก็ดึงมาแบบนี้นะครับผมนี่ฮะโอ้ฮะแค่นี้เองนะครับ นี่ฮะตัวนี้นะครับผมก็จะแค่เอามือออกนะครับ ปึ๊บ นะมือก็พับลงไปแป๊บ ก็จะเป็นแค่กระสวยอวกาศเฉยๆนะครับล้อตรงนี้หมุนไม่ได้นะครับผมนะฮะที่ผมบอกว่าแปลกและเซอร์ไพรส์มากเพราะอะไรไหมครับผมตัวนี้นะครับไม่เหมือนกับตัวก่อนๆนะครับผมจะให้ดูชัดๆนะครับผม ตัวก่อนๆนั้นนะครับผมนะฮะ เขาจะเล่นแปลงร่างเป็นตัวเล็กได้นะครับผมนะฮะ ให้ดูชัดๆนะครับ นี่นะครับให้ดูชัดๆครับในตรงนี้ถ้าเกิดว่ามีข้อต่อข้อพับแบบนี้นะฮะแปลงร่างเป็นตัวเล็กได้เพราะว่าเขาตัดข้อต่อส่วนตรงนี้ไม่มีแล้วนะครับผมตรงนี้เห็นไหมเห็นรอยต่อไหมครับผมถ้ามีร่องรอยต่อแบบนี้นะครับผมนี่ฮะตรงนี้นะครับนะเขาจะแปลงร่างเป็นหุ่นตัวเล็กได้แต่ตรงนี้จะเรียบหมดเลยนะไม่มีรอยต่อแล้วครับผมนะฮะแต่ตัวเล็กนี่แปลงร่างได้ครบนะฮะแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์นะครับผมนะ ก็จะเห็นแบบนี้นะครับผมตรงนี้ไม่มีเห็นไหมฮะ เนี่ยแหละครับผม ถ้าเกิดว่าเป็นรุ่นเก่าๆนะจะแปลงร่างได้หมดแต่รุ่นนี้แปลงไม่ได้แล้วครับมันไม่สามารถที่จะดัดได้ไม่สามารถที่จะยืดได้เพราะว่าเขาเนี่ยให้กำหนดให้เรายืดตรงนี้ออกมาเห็นไหมฮะ ยืดตรงนี้ออกมายืดหัวออกมาดึงหัวออกแล้วก็ดึงข้างออกดึงออกนะครับแต่ปรากฏว่า ถูกตัดลูกเล่นไปครับมันไม่สามารถที่จะแปลงร่างได้แล้วครับก็แปลงร่างเป็นแค่กระสวยอวกาศอย่างเดียวนะครับผมดังนั้นถ้าเราซื้อของนะครับดูให้ดีนะครับถ้าเกิดว่าเป็นรุ่นเก่าจะแปลงร่างได้ครบนะครับผมแต่ถ้าว่าเป็นรุ่นใหม่ๆนะครับจะถูกตัดลูกเล่นออกไปอย่างแม่ทักใหม่ๆแบบนี้นะครับถูกตัดลูกเล่นออกไปก็มาแค่ยืนตั้งโชว์ได้เฉยๆนะครับผมเนี่ยเปรียบเทียบให้ดูนะครับนะฮะตรงนี้ไม่มีนะครับตรงนี้มีเห็นไหมฮะโอเคนะครับผมอันนี้แหละครับผมเพราะว่าบางท่านเดี๋ยวไปดู2,800นะฮะสั่งซื้อเข้ามาปรากฏว่าเล่นแปลงร่างได้ไม่ครบนะครับผมก็จะเสียความรู้สึกนะครับเพราะว่าเราดูของไม่เป็นนะครับนะฮะเราดูของเป็นปุ๊บอย่างเงี้ยที่บอกนะครับเราก็จะเล่นได้นะครับผมแต่นี้ แปลงร่างได้ไม่ได้นะครับแปลงร่างเป็นยานอวกาศได้เฉยๆนะครับผมนี่จบแล้วครับนี่ก็เหมือนกันนะครับผม เครื่องบินนะครับผม นี่เฮลิคอปเตอร์นะครับ นะฮะเขาจะดึงหัวออกดึงท้ายออกได้แต่ตรงนี้ไม่มีรอยต่อแล้วครับผมดึงไม่ได้แล้วติดหมดเลยครับ ติดหมดเลยไม่มีรอยต่อแล้วครับผมนะเขาจะตัดลูกเล่นออกไปเลยดึงไม่ได้แล้วนะครับผมจบก็เป็นเฮลิคอปเตอร์แบบนี้เอง จบก็พับเข้าไปนะล้อหมุนไม่ได้นี่หมุนได้โอเคครับ นี่อันนี้ก็เลยให้ดูว่าเนี่ยนะฮะเดี๋ยวท่านไปดูใน eBay ราคา 2,000 กว่าเกิดสั่งซื้อขึ้นมาแล้วก็แปลงร่างได้ไม่หมดก็จะเสียความรู้สึกนะครับต่อไปดูรถจี๊ปแล้วกันนะครับผม เหมือนกันครับรถจี๊ปรถถังนะฮะ2ตัวนะรถจี๊ปกับรถถังนะครับ ก็ตรงนี้ก็ถอดเท้าออกนะครับ ถอดเท้าออกนะครับ ถอดเท้าออก นี่ก็ถอดเท้าออกนะนี่มาดูรถจี๊ปก่อนครับก็ไม่มีอะไรครับตรงนี้ก็ถูกตัดลูกเล่นไม่สามารถที่จะดึงแขนออกมาได้ครับผมแขนก็ไม่มีให้ดึงแล้วครับผม เนี่ยฮะตรงนี้นะฮะ ไม่ได้ให้ดึงแล้วตรงนี้หมุนก็ไม่ได้โอเคครับ เนี่ยฮะ ก็ดึงไม่ได้นะครับเพราะว่าเขามันตายตัวแล้วนะฮะก็มีแต่พับหัวตรงนี้ขึ้นเอาปืนออกพับตรงนี้นะครับหน้าตาหุ่นนะครับผมพับปุ๊บก็จะเป็น ตรงนี้ขึ้นปุ๊บ ติดปุ๊บก็จะเป็นรถจี๊ป แค่นี้เองครับผมได้แล้วรถจี๊ปนะครับผม สองอันแล้วครับผมต่อไปรถถังนะครับผม รถถังก็เหมือนกันครับ ตัดลูกเล่นออกหมดเลยครับหมุนตรงนี้ได้เฉยๆนะฮะ นี่ก็พับขึ้นไปนะครับผมปุ๊บ ปุ๊บแล้วก็หมุนตรงนี้นะฮะแล้วนี่ก็ยกติดแค่นี้เอง ก็เป็นรถถังแล้วครับผมแค่นี้ฮะ ด้านล่างก็เป็นแบบนี้นะครับผม ไม่มีอะไรนะครับนี่หมุนได้รอบครับ ได้รถถังรถจี๊ปเฮลิคอปเตอร์ครบแล้วนะครับผม ก็จะเป็นแบบนี้4แบบนะครับ นี่มาดูตัวที่5กันครับผมดูตัวที่5นี่รถถังตรงนี้นะฮะเขาจะมีรูให้2รูนะครับก็คงเอามาติดกับตรงนี้นะครับเนี่ยฮะเป็นเดือย2อันนะครับเสียบเข้าไป ปึ๊บ ฮะก็เสร็จแล้วครับก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ก็พับได้ได้เอาปืนตรงนี้ถอดได้อีกชิ้นหนึ่งปรากฏว่าพวกปืนตัวนี้เขาจะให้หุ่นตัวเล็กถือตัวเล็กถือนะครับผมแต่ว่าถือไม่ได้แล้วครับผมไม่มีหุ่นตัวเล็กแล้วนะครับผม มีแต่หุ่นตัวใหญ่นะครับปึ๊บเสียบเข้าไปครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับเรียบร้อยแล้วฮะ นี่ก็ได้รถถัง ต่อไปมาดูหุ่นตัวสุดท้ายนะครับก็คือตัวที่5นะครับผมนี่สวยดีนะครับก็เอาหัวออกก่อนครับ หัวออกไปเลยครับนะฮะปึ๊บก็จะเป็นแบบนี้ฮะอันนี้ก็หัวตัวจริงเขาตรงนี้ก็เลื่อนลงนะครับผมนี่ขาตรงนี้ครับก็พับ ปึ๊บแค่นี้เองนะฮะอันนี้ก็พับ ปึ๊บแล้วก็มาติดกัน แล้วพับนี้ขึ้นลง แค่นี้ฮะ อันนี้เราตรงนี้เรายืดออกยืดออกแค่นี้ ตรงนี้ก็ปลดออกครับผมแค่นี้ก็ได้แล้วครับตอนนี้ก็มาดูส่วนมือ ส่วนมือเขานะครับ ก็พับขึ้นนะฮะพับขึ้นแบบนี้ ปึ๊บนี่แล้วก็เป็นร่างรถนะครับเอาแปลงร่างรถก่อนครับนี่พับเข้าไป เอาออก ก็จะได้ร่างรถแบบนี้ครับผมจบนะก็ยกขึ้นแค่นี้นะครับตรงนี้จะคันใหญ่ที่สุดนะครับผมรถเขาจะอยู่ที่ประมาณสัก18เซนนะครับผมนะฮะความกว้างก็อยู่ที่ประมาณสัก3เซนกว่า เป็นแบบนี้นะครับผมอย่างที่บอกนะครับ พวกนี้นะครับผมเขาก็มีชื่อของเขานะครับผมอย่างตัวนี้หัวหน้านะครับชื่อว่า ออสลอตนะครับออนสลอตนะครับออนสลอตครับแปลว่าจู่โจมบุกจู่โจมโจมตีนะครับผมก็สวยดีนะครับผม สกรีนสวยมากครับผมด้านล่างเป็นแบบนี้นะครับ สกรีนสวยดีนะครับแต่ว่าแปลงร่างในตัวเดียวนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับผมก็ชื่อว่า เป็น Space Shuttle นะครับ Base Off นะครับ Blaze Off นะครับผม Blaze Off นะครับแปลว่าระเบิดตุ้ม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 เลยระเบิดเลยตัวนี้ชื่อว่า Vortex นะครับแปลว่าหมุนหรือว่าความวุ่นวาย Vortex นะครับผมเฮลิคอปเตอร์ Vortex นะครับ รถจี๊ปนี่ชื่อว่า Swindle นะครับผม Swindle นะครับผมก็มี สกรีน US ตรงนี้ด้วยฮะสวยดีครับ Swindle แปลว่าโกงหรือฉ้อโกงโอ้โหใครเป็นคนตั้งชื่อครับทหารนะครับผมโกงฉ้อโกงนะครับผมต่อไปตัวนี้จำง่ายสุดครับ Leopard นะครับชื่อ Leopard Tank นะครับแทงก็คือรถถังเลยนะครับผม Leopard Tank อ่ะตอนนี้รู้จักชื่อหุ่น5ตัวแล้วพอรวมร่างก็กลายเป็น BRUTICUS นะครับผม เสร็จเรียบร้อยก็จะเป็นแค่นี้เองนะครับผม เดี๋ยวผมปรับภาพให้ดูชัดๆนิดนึงนะครับ แต่นี้มีตัวเดียวนะครับผมที่ว่าสามารถที่จะแปลงร่างได้นะครับนอกนั้นแปลงร่างได้แค่เป็นพาหนะเฉยๆนะครับผมนะไม่สามารถที่จะแปลงร่างเป็นหุ่นตัวเล็กได้เพราะว่าถูกตัดลูกเล่นออกหมดแล้วครับผมนะฮะ เดี๋ยวผมจะแปลงตัวนี้ให้ดูแล้วกันนะครับสักตัวหนึ่งนะครับผมเพราะว่าแปลงได้อยู่ตัวเดียวแน่นอนครับ ตัวนี้นะครับ ง่ายมากครับผม ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บนะปึ๊บ ตรงนี้มือก็สไลด์ออกแล้วครับ ก็เรียบร้อยแล้วครับผม แค่นี้เองนะครับผม ก็เป็น หุ่นตัวเดียวที่แปลงร่างได้นะครับผมเอาแล้วครับผมคลิปนี้ก็ได้ดูของเล่นแปลกๆหุ่นแปลกๆนะครับผมแต่ที่อเมริกานะครับขายแพงมากเลยครับ 2,000 กว่าบาทนะครับผมคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ